ไม่ทอนละไม่ทอนละ
ผมไปเอาหูฟังมาแล้วสงสัยเสียงผมจะสะท้อนกับอ่า กำแพง
อืมห้องห้องคุณเป็นเขาวงกตหรือเปล่าเนี่ย
แน่นอน ใครเข้ามาก็ออกไม่ได้
อืม นอกจากนอกจากเขาวงกตแล้วเนี่ยจิตใจของบาสก็ยังเป็นเขาวงกตนะครับเพราะว่าแม่น้องบาสบอกว่าเข้ามารักบาสแล้วออกไม่ได้ทุกที
แต่ก็เห็น แต่ก็เห็นออกไปทุกคนใช่
เน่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 วันนี้เราเล่นเรื่องอยากให้เผาเรื่องอะไรนะน้องบาสนะ นะครับผมโอ้นี่ชงกล่องด้วยนะครับผมมีคำถามมามากมายเลยนะเดี๋ยวพี่จะเลือกคำถามให้นะแล้วให้บาสเป็นคน อ่านี่เรื่องที่ตลกที่สุดของพี่บาสคืออะไรคะ เขาว่าอย่างนั้น
เรื่อง ตลกนะครับ
เรื่องที่ตลกที่สุดของพี่บาสคืออะไรคะ
ผมมีอะไร มีอะไรตลกอ่ะ
อืม
ผมมีอะไรตลกไหมเพื่อน
ชีวิตไม่มีอะไรตลกเลยเหรอ
ไม่อะไรตลกอ่ะผมไม่รู้อ่ะ
งั้นผ่านไปครับคำถามนี้ครับผ่านไปครับบาสตอบไม่ได้ครับเพราะว่าชีวิตบาสไม่มีอะไรตลกอีกแล้วครับผมบนโลกใบนี้ ชีวิตมีแต่เรื่อง
ไม่รู้เลย
มันนึกไม่ออกกันนะ
นึกไม่ออกอ่ะว่าอะไรตลกอ่ะมันมันต้องอยู่ในช่วงสถานการณ์อ่ะ
เออ เออ ใครตลกที่สุดใน เอส บี ไฟว์ หมดเหมือนกันว่าพี่เต้จริงๆนะบางคนงงเว้ยว่าคิดว่าแบบเอ้ยบาสตลกสุดหรือผมตลกสุดหรือเปล่าจริงไม่ใช่นะคนที่ตลกสุดคือเต้ดาวิดนะครับผม แต่เขาไม่ชอบเผยครับเขาบอกว่ามุกที่เขาจะใช้เล่นน่ะมัน on air ไม่ได้ครับผม
อ่า ไม่แต่ว่า
เออเผา
พี่เต้ นะ
กินทางกัน
ไม่ได้ตลก ตลกกันบ่อย
คือเต้แพ้ทางบาสเลยบาสเนี่ยเขาจะเป็นตลกแบบโซแบบหน้าตาตลกหรือจะมี movement หรือการกระทำอะไรที่มันตลกอ่ะนึกภาพไหมไม่ใช่ตลกแบบเก็บมุกอ่ะไม่ใช่ตลกแบบมุกแบบเอ่อเล่นตับอ่ะแต่ว่าเป็นตลกแบบท่าทางบุคลิกเขาพูดอะไรเงี้ยซึ่งเต้จะแพ้มากแล้วเขาก็จะขำอยู่สองคนแบบกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กอะไรประมาณนั้น
แค่นึกถึงก็อยากกลับไปขำนะ
เออ ในเผาพี่เต้ก็เผาไปแล้วเผาคอปเตอร์เหรอเผาเรื่องอะไรอะคอปเตอร์ออกจะเป็นมนุษย์ perfect ใช่ไหม คอปเตอร์มันมีอะไรที่แบบเผาเผาได้ป่าวะ
อืม
อะไรอะ
อ๋อไม่ ไม่ได้อ่ะ
นอกจากเรื่องเตี้ยแค่นั้นอะ นอกนั้นก็ไม่มีอะไรแล้วครับคอปเตอร์
ไม่น่าได้
เออ เรื่องที่เผามันก็เมาไม่ได้ไง เรื่องมือสั่นอะจำได้เรื่องมือสั่น
เออเรื่อง
โฮเทล โฮเทลมือสั่นมาก เรื่องนั้นนะ
อย่า
นั่นไก่สุดแล้วแต่ว่าแต่ว่ามันไม่ได้ไง
ไม่ได้
เออมันไม่ได้อะฮะท่านผู้ชมฮะ ไหนดูซิดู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  ดูว่ามีคำถามอะไรบ้างฮะตอนนี้เราจะ รอน้องบาสกินนะตอนนี้น้องบาสกินจะหมดถังแล้วบาสได้
มา
ได้ได้ได้ซื้อถังใหญ่มาบ้านถังใหญ่
อันนี้ใหญ่พอปะ
ต้องมาจะถังน้อย ฮะ
อันนี้ใหญ่พอไหม
เมื่อกี้ทางเมเจอร์กระซิบมาบอกว่าถ้ากินไม่หมดถังเนี่ยไม่ให้ลงไลฟ์ ไม่ให้ลงไลฟ์ครับ อันนี้น่าจะเป็นแบบว่าเอ่ออ้วนตายกันพอดีนะฮะ ก็กินแต่พอดีนะ
ที่ผมกินตลอดไม่ใช่อะไรเก็บ
ถ้าผมว่าถ้าผมเป็นผู้ถ้าผมว่าอยากออกเดทเขาบอกว่าอยากออกเดทกับใครที่สุดในวงฮะคุณบาส
ให้เด็กกับใครอ่ะผมอยู่กันมาสี่ปีให้เด็กกับใครอ่ะ
<laughs> ไม่ต้องเดทแล้วนะ
เออไม่ต้องเด็กแล้วไปฮาเลมไปเลยไปกันให้หมด
เออฮาเลมไปเลยนะฮาเลมไปเลย เออใน เอส บี ไฟว์ บาสคิดว่าใครหล่อที่สุด
มันจะไปใครไปได้ครับผม
ตัวเองเลยนะ จบๆนะ
ไม่ไม่ไม่มี
อ้าวเขาถามมีต่างชาติบอกว่า what you eat อ๋อ popcorn popcorn จากเมเจอร์
You can อ่านั่งเครื่องบินมา อ่าหลังโควิดหายนะ You can นั่งเครื่องบินมาแล้วก็ซื้ออันนี้นะ
อยู่แค่นั่งเครื่องบินมาแล้วซื้ออันนี้แหละ
เป็นภาษาผม ผมบอกเลยว่า
โอ้ดีได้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 โอเคประมาณนี้ฮะ คล้ายกันเยอะนะครับผมก็เลือกตัวอย่างมาประมาณนี้แต่ พี่บอกแล้วว่าพี่เนี่ยจะเป็นรายการอ่าวันนี้เรามาในเมเจอร์ใช่ปะเรามาในเมเจอร์ เพราะงั้นเนี่ยก่อนจะเข้าก่อนจะเข้าโซนนั้นเนี่ยเออ เขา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 วงเล็บมาเลยในหัวข้อนะบานะเขาวงเล็บมาเลยเขาบอกว่า ให้เผาเรื่องกองกองพจมานสว่างคาตาหน่อยว่ามีอะไรสนุกสนุกหรือเผาพี่พจน์อานนท์หน่อย นี่เขา request มาอย่างงี้ ให้บาสเป็นคนเผาแล้วกันนะบาสน่าจะรู้จักพี่พจน์พอสมควร คุณว่าพี่พจน์เป็นคนยัง
ต้องเผาใน
ฮะ
เผาในกองเหรอหรือว่าเผาชีวิตจริง
เผาในเผาในกองก็ได้เผานอกกองก็ได้ เพราะว่าพี่พจน์เป็นผู้กำกับเรื่องพจมานนะฮะ
ก็ พี่พศเหรอพี่พศอ่ะพี่พศเออพี่พศเป็นคนชอบแกล้งผมฮะ
ทำไมอ่ะทำไมชอบแกล้งยังไง
ก็เวลาแบบ